16 มกราคือวันอะไร
16 มกราคือวันครู แต่ถ้าอยากคบเราดูวันไหนก็ได้
นิยามความรักของคุณคือ
ความรักก็เหมือนยาชา ตอนออกฤทธิ์ก็ลั้นลา แต่พอหมดเวลา แม่งโคตรเจ็บ
วันนี้วันครูคุณคิดยังไง
ถ้าความรักคือการเรียนรู้ ขอให้เธอเป็นครูคนสุดท้ายได้ปะ 16 มกราเรียกวันครู วันที่ใจมีอยู่เรียกวันอะไร
คุณมีอะไรระลึกถึงคุณครูบ้าง
วันครูต้องคิดถึงแฟนเก่า เพราะเขาคือคนให้บทเรียนอันยิ่งใหญ่ ความรักก็เหมือนครูตี เจ็บทุกทีแต่ก็ไม่จำ คุณรู้ไหม
อะไรเหรอคะ
โครงการรัฐบาลให้คนละครึ่ง แต่เราให้เธอที่หนึ่งไม่แบ่งครึ่งกับใคร ถึงหน้าตาผมอาจจะติดลบ
อะไรเหรอคะ
แต่ถ้าลองคบ รับรองจะติดใจนะครับ มีอะไรบอกผม
เมื่อก่อนอยากเป็นผู้หญิงสวย แต่ตอนนี้ขอเป็นผู้หญิงรวยดีกว่า มีคติที่ว่า เป็นผู้หญิงอย่าหยุดรวย เพราะความสวยต้องใช้เงิน 16 มกราคือวันอะไร
16 มกราคือวันครู แต่ถ้าอยากคบกันดูก็มาดิครับ มีอะไรบอกผม
ถ้าทำก็อย่าบ่น ถ้าทนก็อย่าเบื่อ ถ้ารักก็อย่าคลุมเครือ ถ้าใจไม่เหลือก็อย่าเผื่อใจ
บางครั้งความรักก็เกิดขึ้นง่ายจนน่าตกใจ
ทำไมเหรอ
บางทีก็จากไปไวจนทำใจแทบไม่ทัน คุณรู้ไหม อะไรเหรอ สิ่งเล็กๆ เขาเรียกว่ารัก แต่ถ้าสิ่งลับๆ เขาเรียกว่าชู้
มีพี่น้องสามคนขี่ควายกลับบ้าน คนหนึ่งนั่งหัว คนสองนั่งกลาง คนสามนั่งท้าย รู้ไหมว่าควายจะหนักตรงไหนมากที่สุด
ไม่รู้ ผมไม่ใช่ควาย